Now I am become death, the destroyer of worlds. I suppose we all thought that one way or another.
This is a national emergency.
Detonator charged.
Oppenheimer เป็นหนังของคริสโตเฟอร์ โนแลน ซึ่งเมื่อได้ยินชื่อนี้แล้วก็คงจะการันตีความดีงามของหนังเรื่องนั้นๆได้เลยทีเดียว แต่บางท่านอาจคิดว่าหนังของโนแลนส่วนใหญ่จะทำความเข้าใจได้ยาก ซึ่งนั่นก็ไม่ผิด ผมเองก็เป็นถ้าไม่ได้ตั้งใจดูแบบจริงๆจังๆ ซึ่งเรื่องนี้ที่ผมตัดสินใจดูก็เพราะผู้กำกับคือคริสโตเฟอร์ โนแลน และนักแสดงนำคือคิลเลียน เมอร์ฟี่ เพราะชอบเขาในบทบาทของโทมัส เชลบี้ใน พีกี้ ไบลนเดอร์ และดีใจในเรื่องนี้ที่พี่แคร์ไม่ได้มาเล่นเป็นตัวประกอบเหมือนทุกเรื่องที่โนแลนกำกับที่ผ่านมา เนื้อเรื่องว่าด้วยการเล่าประวัติของเจโรเบิร์ต โอเพนไฮเมอร์ ต้องเป็นหัวหอกในการสร้างระเบิดปรมาณู ใน สาม ชั่วโมงเราจะได้เห็นแต่ตัวละครที่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์มานั่งคุยกันทั้งเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องของวิทยาศาสตร์ การเมือง ปรัชญาชีวิต บอกตามตรงผมไม่คิดว่ามันจะมาแนวพูดไดอะล็อกจ๋าๆขนาดนี้ ผมเคยเรียนวิทย์มานิดหน่อย เลยเข้าใจในบางอย่าง แต่สำหรับคนที่ศึกษามาเยอะน่าจะชอบกันมากๆ โดยเฉพาะเวลาที่ได้เห็นนักวิทยาศาสตร์ที่รู้จักมาปรากฏตัวบนหน้าจอ ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน ซีนระเบิดที่ผมคาดหวังไว้มันไม่ใช่อย่างที่ผมหวัง แต่มันก็ดีในอารมณ์ของหนังณขณะนั้น คุณภาพของเสียงคือสุดมากทั้งซาวด์ทั้งสกอร์บิลสุดๆ เสียงเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดของหนังเรื่องนี้เลย งานภาพสวยแต่ผมไม่ได้ดูในโรง ไอแม็กซ์ เพราะเห็นคนอื่นๆเชียร์ให้จัด ไอแม็กซ์ แต่โรงธรรมดาก็ดีมากแล้วสำหรับผม การตัดต่อลำดับเหตุการณ์ผมจะมีสับสนงงบ้างเล็กน้อย กว่าจะพอปะติดปะต่อได้ก็นานอยู่ ส่วนเรื่องนักแสดงแค่เห็นชื่อก็รู้แล้วว่าคุณภาพทั้งนั้น พูดว่าเป็นหนังรวมดาวก็ไม่ผิดซะทีเดียว แค่บางคนอาจจะออกมาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ในส่วนของโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ ผมไม่ได้นึกถึงโทนี่ สตาร์ค แม้ชื่อจะคล้ายกันก็ตาม เนื่องจากเรื่องได้เรท อาร์ ก็ต้องมีฉากติดเรทให้เห็น ผมจำไม่ได้ว่าโนแลนเคยนำเสนออะไรแบบนี้ไหม ฉากเซ็กที่เห็นเป็นภาพในหัว เพราะตอนผมเห็นฉากนี้ผมรู้สึกถึงความแปลกใหม่ในการนำเสนอ สรุปโดยรวม ถ้าคุณชอบหนังชีวประวัติของบุคคลในประวัติศาสตร์คุณจะชอบมาก ส่วนตัวผมไม่ค่อยถูกจริตกับหนังแนวนี้มากนัก ที่ดูก็เพราะเหตุผลที่บอกไว้ตอนต้นคลิป แต่ก็ออกมาจากโรงด้วยความรู้สึกดี ไม่ได้เกลียดหรือเสียดายเงินอะไร แต่แอบเมื่อยนิดนึง เพราะนั่งตั้งสามชั่วโมง ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ทุกคนดูบาร์บี้ต่อเลย เพราะมันตัดอารมณ์กันได้ดี ตอนผมดูนี่ผมดูติดต่อกันสามเรื่องเลย ดู Oppenheimer Mission Impossible จบด้วยบาร์บี้ กลับบ้านอย่างผ่อนคลายสมอง สุดท้ายนี้ขอให้ผู้ชมสนุกกับหนังที่ได้ดูและรักในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ตลอดไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ